ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ ครับ บรรยากาศ ช่วงสายๆนะครับ บ้านสวนนะครับ วันนี้อยู่บ้านสวนแล้วครับ ครับ
กดใส่ได้เหรอ
บ้านสวนครับบ้านสวน วันนี้ กำลังจะกินข้าวครับ กินข้าวงายครับนี่กินข้าวงายด้วยกันนะครับ วันนี้เราเอ่อโอ้ย จะกินข้าวงายนะครับ บรรยากาศในบ้านสวนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ <coughs> เราจะกินข้าวกันนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ มีอย่างห้องนะครับ เมนูง่ายๆครับเมนู นี่ครับ ไข่เจียวครับ นี่วันนี้มียายมากินข้าวตัวครับ นี่ครับ
ลบหน้า
ครับ
อายกล้อง
อ่า อันนี้ อ่าพัดพักพัดพักนะครับ นะครับ คือ ครับมันมันไม่ใช่เหลือนะครับ มันกินหมูมดนะครับแต่คืนนะครับ จากการกินหมูกระทะข้าวดาวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ไปไปกินข้าวกันดีกว่าครับ นี่นะครับ ย้อนแสงครับย้อนแสง นี่ครับ นี่คำใหญ่ๆยั่วๆครับ ไข่เจียวครับไข่เจียวไข่เจียว
นี่ทำตะเกียบ
อื
เออนี่ก็ได้นี่
ม
นี่ได้ได้ได้
ครับ เราก็กินกันยาวๆไปนะครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศการกินข้าวตอนเจ้านี่นะครับ
ผมคือสาม
ก็ประมาณนี้นะครับ
ฮะ
อ่า เจ้า ก็เดี๋ยวก็กินกันไปยาวๆครับ ครับ หลังจากที่ กินข้าวงายแล้วนะครับ ที่บ้านสวนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้าน นะครับ ก็ มาจัดการกับไอ้ มูลไส้เดือนนะครับ นี่นะครับ มาจัดการ จัดการกับ มูลไส้เดือนนะครับ ที่ร่อนไว้เมื่อสองสามวันก่อนนะครับ คือ ร่อนแล้วมันบ่ได้พึ่งนะครับ <coughs> ร่อนแล้วมันบ่ได้พึ่งนะครับมันมีความชื้นสูงนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสก็ เอามาจัดการพึ่งล้มนะครับ เราจะพึ่งล้มเอานะครับเราจะบะตากแดดนะครับ มันจะทำให้ประสิทธิภาพด้อยลงไปนะครับ เราจะใช้วิธีการพึ่งลมนะครับ พึ่งลมเพื่อ ไล่ความชื้นนะครับ ก็ อันนี้ก็ อ่า ครับ ตอนนี้ก็ ยังมีความชื้นอยู่นะครับ มัน มาสายหน่อยนะครับ จริงๆพึ่งไปสัก วันหรือสองวันนะ ก็ดูจับดูความชื้นกำนะครับ ว่า มันมีความชื้นความชื้นสูงอยู่ก่อนนะครับ ถ้าเขามีความชื้น สูงอยู่ก็ ไม่สามารถที่จะบรรทุบรรจุถุงได้นะครับ แต่ถ้าเขาจะใจเองนะครับ หล่อนแล้วไปใจเลยนะครับ เหมาะขนาดเลย มันจะออก ชื้นๆเปียะๆครับ นั่น โอ้ได้ผลเร็วขนาดเลยครับ จะ พืชผักเขาจะงามเร็วขนาดนะครับ แต่ถ้าเขาคิดจะทำเป็น มูลไส้เดือนบรรจุถุงนะครับ ก็เอาผึ้งลม ไล่ความชื้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปนะครับ ว่า อ่า ใช้เวลากี่วันนะครับ เดี๋ยวมา แรงๆมาดูกันนะครับ ว่า มันจะดีหรือยังนะครับ ก็ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ อ่า สำหรับใครที่เข้ามา ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ว่า หลังจาก นะครับ หลังจากปีใหม่แล้วนะครับ ก็น่าจะมีอะไรอย่างดีๆเกิดขึ้นนะครับ มีอย่างที่ให้ทำแหม เยอะแยะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงที่ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะไปย่าอย่างต่อ จะพาทุกท่านไปทำ อย่างต่อนะครับ ก็ติด ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ